จะพามาดูที่ที่นครนายก วิวอย่างสวย ใกล้เขาใหญ่ มีหลายโซนนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่นครนายกนะครับ เดี๋ยวพามาดูที่ที่เขาขายที่จังหวัดนครนายก เป็นที่แถวบ้านในฝ้ายนั่นเอง วิวอย่างสวย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าจะพามาดูที่ที่นครนายกนะครับ ที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอปากพลีนะครับ จังหวัดนครนายก ที่ตรงนี้เป็นที่จัดสรรนะครับ เขาแบ่งขายแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง
มีธงปัก
มีธงปัก ดูเลยดูตรงด้านหลัง มีธงปัก
เราไม่บอกราคา
<laughs>
เดี๋ยวมีคนมาซื้อ เดี๋ยวมีคนมาตัดหน้า
บรรยากาศอย่างเงียบ นี่เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวบอกราคาเลยว่ามันเป็นยังไง นี่เห็นป้ายอยู่ เห็นป้ายอยู่ นี่เป็นโครงการโคกหนองนาบ้านหนองแสง
ดูดิเป็นไร่เลยนะเนี่ย
มีหลายโซนนะ มี B1 B2 B3 A1 A2 A3 ราคาก็จะตามนี้เลยนะครับ
โอ้โหดูนู่นถนนนู่น
นี่เขาบอกว่าถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตร ก็คือเส้นที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้กว้าง 6 เมตร เส้นที่เราเดินเข้ามานี่น่าจะเป็นเส้นไหนวะฝ้ายเส้นที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้น่าจะเป็นเส้นไหน ตรงถนนอะ
ทิศเหนือเนี่ยเธอก็ดูสิทิศเหนืออยู่ไหนทิศเหนืออยู่นี่อ่านแล้วเนี่ยตามรูปนี้เลยเนี่ยก็ที่ตรงนี้ไงเริ่มตั้งแต่แปลงนี้เลยนี่เราเดินมานี่ก็แปลงนี้ไงปักธงนี่ A1 เริ่มจากตรงนี้เลยเพราะว่าทิศเหนือ
นี่นะถนนกว้าง
อยู่ตรงโน้นไงทิศเหนือเขาอยู่ทางโน้นเออใช่มองไปนั่นน่ะเห็นรถวิ่งนะเป็นถนนใหญ่นะ
มาบอกแบบเล่นๆเลยนะว่าตรงนี้มีที่ขาย
ที่นครนายกแพงนะนี่
ใช่ที่นครนายกแล้วนี่คือ
ทางไปเขาใหญ่นะเห็นปะเห็นรถใหญ่ปะ
100 ตารางวา อะไรนะ
เห็นรถใหญ่เห็นรถวิ่งไปปะเมื่อกี้เป็นจุดถนนใหญ่
อ๋อไกลๆนู่นนะ
ไม่ไกลอ่ะ
ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวก็มี
โหได้เลยนะ คือมันติดกับทุ่งมันติดกับบ้านของฝ้ายแหละที่อยู่ตรงนี้
อืม
เห็นเขาประกาศขายก็เลยจะมาดูจะมาซื้อว่างั้นเถอะ
อืม
มีตังค์ไหม
ซื้อไว้ทำอะไรวะ ซื้อไว้เก็งกำไรแน่นอน อนาคต
ไม่รู้ซื้อหมด ไม่สนว่าที่ใคร
เออ นี่ไงปักธงนี่น่าจะเป็นแปลงที่หนึ่ง
แปลงที่หนึ่งตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอเนี่ย
เออ
ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยเหรอ
นี่ น่าจะรวมบ่อด้วยปะ
ไม่แน่ใจ
ไร่หนึ่งไง
นะ
หนึ่งไร่เยอะนะ
ว่ารวมบ่อหรือเปล่า เขาไม่ได้ขายเป็นไร่นะเขาขายเป็นตารางวาอ๋อ
นี่ไง A1
นี่คือพื้นที่ A1 นะครับ
นี่ค่อยว่าโอเคนะเนี่ยตรงเนี้ย
มันจะกว้างขนาดนี้เลยเหรอ A1
พูดไปบ่ฝ้ายรู้แล้วไอ้ที่ที่แบบไปทางนู้นน่ะมันยิ่งติดถนนมันเลยแพงขึ้นไง
อ่า
นู่นน่ะมัน800,000ป่ะฝั่งนู้นน่ะ
เออ
เออที่เป็น B7 อ่ะ
อ่าฮะ
แต่ A1 นี่ถูกสุดเพราะว่ามันยังไม่ถึงถนนใหญ่
เฮ้ยถ้ามันได้หมดนี่คือมันกว้างมากเลยนะเนี่ย
มันคือไร่หนึ่งไง มันคือไร่หนึ่งไง
อืม อือฮึ ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมก็
ที่เราอยู่ตรงนู้น
ไป ใช่ที่เราอยู่ไกลตรงนู้นเลยไม่ใช่ที่ของผมนะที่ของไอ้ฝ้ายมัน
ที่มีต้นไม้เยอะๆอ่ะ
ตรงนี้คือโซนไหนด้านหลัง A1 เนี่ย
น่ะตรงนั้นที่ลุงติ่ง
ไหน
นั่นไงที่มีต้นไม้ ใหญ่ๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูก็ได้ลุงติ่งไปติดโซลาร์เซลล์ไว้อะ
เออเดินลัดทุ่งไปเลยวันนี้ ทุกที่คือคอนเทนต์จริงนะวันนี้ และไอ้สีเหลืองนี่คืออะไรฝ้ายมันมีแบบอะไรบอกไหม
อันนี้
ไอ้เสาอันนี้มีความหมายไหมเสานี้มีความหมายไหมไหน
ไม่รู้อ่ะ นี่เอ้ยแต่มันก็เป็นที่เหมือนกันนั่นไงติดกับ A1 ตรงนี้เขาก็ขายน่ะ
ใช่มันขายอยู่แล้วแหละ
เออมัน
แล้วตรงนี้คือมันเหมือนแบบเขาขุด
ขุดบ่อ
บ่อไหนลองไปดูดิ
เดินไม่ได้เหรอระวังดัก
มันคือบ่อ เฮ้ยแล้วเขาปลูกข้าวไว้อยู่ปะเนี่ยกูลงมาเหยียบไม่หรอกเนาะเขาขายที่นี่
เรียบร้อยต้นกล้า ต้นกล้า
ไม่หรอก เดี๋ยวพาเดินไปสุดนู่นเลยครับเดินดูไปเรื่อยๆ ถนนเนี่ยผมว่าเขาน่าจะทำให้มันได้ประมาณ6 เมตรแหละ6 เมตรนี่ก็กว้างนะถนน6 เมตร ซึ่งอนาคตนะครับเขาจะแบบตัดผ่านไปเลย คือถนนเส้นนี้เขาซื้อไว้แล้ว พร้อมที่จะแบบว่ามีคนมาซื้อ ที่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ คิดว่าเขาน่าจะทำถนนให้นะ ตอนนี้ยังไม่มีไฟเข้ามานะครับ การไฟฟ้ายังไม่ได้ขยายเขตเข้ามา จะยังไม่มีไฟฟ้านะที่ตรงนี้ ก็คือถ้าซื้อก็อาจจะได้เป็นที่เปล่าๆแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีคนซื้อแล้วนะ ในบางส่วนบางพื้นที่ แต่ราคามันถูกจริงๆนะ อ่ะ นี่เดินมาเรื่อยๆครับมาถึงธงเขียวแล้ว ธงเขียวก็ไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ ชื่อว่าโซนอะไรนี่เห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้วฟ้าเดินไปหยิบป้ายมา แล้วดูเสียงนก เสียงธรรมชาติ ใกล้ภูเขา
อืม
ใกล้เขาใหญ่ห่างจากเขาใหญ่10 กิโลเองมั้งครับก็ขับรถไปประมาณ15 นาทีถึง
อ้าวไม่ได้ปักไม่ได้เขียนไว้ว่ะ
มันน่าจะเขียนไว้แต่ว่า
มันลบเหรอ
มันหายไปหรือเปล่า เลขมันหายไป แล้วดู ตรงนู้นก็เหมือนจะมีขุดเป็นบ่อไว้ด้วยนะครับ เป็นที่ดินจัดสรรนะครับนู่นเห็นบ้านหลังสีฟ้าไหมตรงนั้นคือที่เราเดินมานะครับ แล้วดูระยะทาง ไกลนะทุกคน พื้นที่ตรงนี้มันน่าซื้อมากเลย นะครับ ถ้าใครซื้อ เห็นผ่านคลิปนี้มาเจอคลิปนี้ก็ สามารถติดต่อมาให้ค่านายหน้าได้นะครับเนี่ยก็โอนเงินมาให้ฝ้าย
อืม
หรือว่าถ้ามาไม่ถูก ติดต่อฝ้ายมาเดี๋ยวฝ้ายพามาดู ฝ้ายขอค่านายหน้าด้วย
<laughs>
นะ
อ่ะ
ขอค่านายหน้าด้วย
ไม่เราซื้อไว้เองแล้วเราก็ขายแพงกว่าเขา
หรือว่าถ้าใครเห็นเบอร์ที่มันติดอยู่ตรงบอร์ด แล้วมาซื้อเนี่ย แต่ว่าเห็นผ่านจากคลิปผมอ่ะ ก็ให้นายหน้าด้วยให้ค่านายหน้าด้วยนะครับ
แล้วเขาจะมาให้มึงทำไม
ก็ไม่รู้เผื่อได้
<laughs>
ก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับทำคลิปก็มานี่ให้ดูเฉยๆนะว่า
เราเดินลัดกลับไปได้ไหม
ตรงเนี้ยมีพื้นที่อยู่
ไม่ได้
จะเดินลัดไปไหน
กลับไปที่เราไง
ไม่ไปดีกว่าเดินกลับทางเดิมดีกว่า ดูดิตรงนี้เป็นธงฟ้า ตรงนู้นเป็นธงชมพู
อืม สวยมาก
เอานี่ไง A อะไรไฟเอาขึ้นไปดู A8
อืม แล้วไม่ถ่ายรูปแผนที่ไว้ล่ะ
ตรงนี้คือ A8 ไปคลิปนี้ก็ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาเที่ยวนครนายกแล้วก็ เลยบ้านมานิดนึง ก็จะมาบอกว่ามันมีที่ขายที่นครนายกถ้าใครแบบอยากมีที่ดินอยู่ที่นครนายก อยากมีบ้านในสวนอยู่ที่นครนายกนะครับก็ มาซื้อกันได้นะครับผม
อนาคตจะเป็น อะไรนะเมืองหลวงเหรอ
อนาคตจะเป็นเมืองหลวงไหม ไม่แน่ใจ นะครับ
เมืองหลวงใหม่
เมืองหลวงใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้ครับมาประชาสัมพันธ์ให้ฟังเฉยๆว่าตรงเนี้ยมันมีที่ที่แบบว่า ราคาถูกจับต้องได้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้ มีถนนตัดผ่านให้แต่ว่าการไฟฟ้าตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามา ระบบน้ำยังไม่ได้เข้ามา ซื้อที่ไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างถูก ก็ติดต่อมาแล้วกันครับก็เบอร์ก็จะตามบอร์ดนั่นเลยนะครับที่ผมถ่าย ติดไปนิดนึง ก็ไปย้อนดูแล้วกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรเลย เพราะว่าคอนเทนต์ มีทุกที่ ถ้าเราอยากทำ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ